สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่
ทวิกกี้ค่ะ
ทวิกกี้ข้างหน้าอยากได้แบบไหน
อยากอยากได้แบบว่าคือตามรูปอย่างนี้เลยเป็นม้าแต่รูปอย่างเงี้ยตรงนี้เปิดหูข้างหลังทุยกลาง
เป็นม้า ครับ
ค่ะเขาทำมัน
รีบตัด ดูนะเข้ามาใกล้ๆ ตัดเลย ลูกค้ากล้าสั่งผมก็กล้าตัดนะ เพราะช่างใหญ่ก็บ้าเหมือนกัน มันต้องกล้านะ นานทีปีหนจะมีลูกค้ากล้าอย่างนี้มา เราก็จะไปรีรอหวีผมไปข้างหน้านะหวีผมข้างหน้าแล้วตัดไฟคัตติ้งไปเลยนะ พอเลย ตัดไปถึงขมับนะ ส่วนด้าน ขวาเนี่ย เห็นไหม หวีหวีลงมานะ ตัดไฟ มา หวีลงมาเลย คอย มันยาวไปไหมพี่ ยาวไปไหม
ไม่
ผมจะยุจะยุให้ตัดถึงคนผมเลยนะความในใจ ตอบแบมโบ ตัดไว้พอดีนะความยาวนะพี่นะประมาณนี้
ค่ะ
เอาปัตเตอร์เลียนเล็กนะ มีคนคนคนอยู่ข้างหน้านะมีคนอยู่ข้างหน้าความปัตเตอร์เลียนจีบลากลงเบาๆนะเบาๆ มันชื่อว่าทรงทวิกกี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมันเพี้ยนไปประหลาดไปแยกไปทรงอื่นแล้ว ทวิกกี้สัญลักษณ์ก็คือจะมีจอนจอนหวานรากไซหวานแต่ว่าตรงนี้รากไซไม่มีจอนก็มีอยู่ ท้ายทอยนี่พี่เอาแบบไหนมี ไล่สั้นไถเป็นตัว วี หรือว่าตัว ยู หรือว่าจะเอาแบบธรรมชาติมีรากไซหน่อยๆชอบแบบไหน
อาจารย์อาจารย์ว่าแบบไหน
ในเมื่อมันมาขั้นนี้แล้วพี่
อืม
มันก็ต้องไปให้สุดโลกไปเลยพี่ออกไปดาวอังคารนู่นน่ะแนะนำให้ตัดเป็นหลังวีไปเลย
จับแบบ
นะครับ ก็ผมชอบยุอยู่แล้วพี่ยุให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ ประมาณนี้ center อยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย ผมจะตัดไปเลย ติดเลย นะข้างไปหูใช่ไหมเส้นขอบทรงอ่ะ ขอบทรงฐานวีอ่ะ ไหนๆข้างหน้ามันแข็งอ่ะด้านหลังก็เอาอีกแข็งไปเลย ดูตรงนี้นะกลางไปหูนะ จิกเลย จิกแล้วลงจิกแล้วลงจิกแล้วลง ไถไปเลย จิกแล้วลงจิกแล้วลง เล็งดีๆ นะทีนี้ หลังจากเราได้ท้ายทอยกรอบทรงแล้ว ด้านหลังเนี่ยจะทำยังไงด้านหลังไม่ยาก สไลด์เลย สไลด์ไปเลย ให้มันสั้นขึ้นมา อ๋อตรงนี้ต้องยาวไปนะเพราะว่าไว้เป็นฐานดี ด้านข้างยกขึ้นมาไถเลย พับหูไปข้างหน้าใช้มือด้านซ้ายตัด ผมที่มันเกินออกมาจากบริเวณหน้าจอหลังจอเนี่ยไถทิ้ง เป้าหมายให้มันชนอะไร ให้มันชนในหูพอดีนะ แต่งจอให้มันเป็นอะไรสลิม เกลียวลม นะ แต่ง พอประมาณนี้พอนะมาด้านนี้ ตัด อ้อมหู ตัด ตกแต่งจอน ให้มันสลิม ประมาณนี้ ว่าดูจอนซ้ายขวา จอนซ้ายขวาเท่ากัน ถือว่าใช้ได้ จอนนี่พี่อยากได้สั้นไหม
นะ
เราสั้นไหมจอนเลยประมาณนี้
อันอันจอนไม่ชอบกัน
โอเค เรายกขึ้นไปอยู่ระดับกลางไปถึงหลักง่ายๆคือเรา แบ่งผมเป็นรูปตัวอะไรครับตัว V V shape อ่ะเนี่ยเราก็ใช้กิ๊กหนีบไว้นะสำหรับมือใหม่นะนะครับอันนี้อธิบายฟังเฉยเวลาน้อยบ้านไกล รีบตัดเลยนะ ยกขึ้นไปตัด ยกขึ้นเลยเก้าสิบองศานะ over scissor comb ครับกรรไกรเหนือหวีเทคนิคก็คือวางกรรไกรที่สันหวีนะสันหวีอยู่นี่ค่อยๆไล่ไปอ่ะรัวเร็วๆแต่ช้า ถ้าคุณตัดช้าเนี่ยมันจะเป็นแมลงสาบกัดหนูแท้ มันจะไม่กลืน อ่ะ ยกขึ้นไปเลย เก้าสิบองศาไล่เยอะๆขึ้นไปนะ แอบดูกระโหลกศีรษะนี้หัวแบนนะ เดินซ้ายก็ยกขึ้นมาด้านขวาก็ยกขึ้นเหมือนกัน ตัดเก้าสิบองศา ยกขึ้น ยกขึ้นเลยเก้าสิบองศาระดับกลางใบหูแล้วก็ตัดเห็นไหมเนี่ยกลางใบหูนี้นะตัด ยกตัด มาเลยกรีดลงมา ทรงทวิกกี้จำไว้เลยว่าแบ่งผมมุมฉากลง ตัววิกกี้ทรงเสยนะแต่ถ้าตัดคุณบ๊อบใช่ไหมบ๊อบเทบ๊อบทุยบ๊อบบีมิกบ๊อบคลาสสิกให้แบ่งผมมุมฉากขึ้น จำไม่ได้แค่นี้ ทฤษฎี ถ้าเราจำไม่ได้ก็ มั่วตัดแล้วมันพาไม่เกิดความทุย ลูกเล่ามาตัดพอย พอชั้นที่ห้าหกเจ็ดผมก็ยกแค่สี่ห้าองศาเพื่อให้มันมาประกบกับชั้นที่อะไรที่สาม ที่สามที่สี่ เห็นความทุยไหมถึงไหนอะกลางไปหัวใช่ไหมเนี่ย คนหัวแบนก็อยากหัวทุย คนหัวทุยก็อยากจะทุยยิ่งขึ้นไป เราเป็นช่างเราต้องออกแบบ ไม่ต้องไปให้ลูกค้าสั่งหรอกจัดให้เลย สำหรับ professional นะ เผลอๆเขาไม่เขาไม่ร่วมออกแบบนะ professional เขาจะออกแบบเองหมดทั้งหมดคุณคุณคุณเหมาะตรงนั้นตรงนี้ ไม่ตามใจลูกค้าแต่ช่างใหญ่เนี่ย fifty fifty ใช่ไหมพี่กบ คนละครึ่งทางมันจะเอาตัวรอดได้ นะความทุยมาแล้วนี่เราก็อะไรยกผม แนวตั้งโค้งนิ้วตามรูปที่สามนะ ยกเก้าสิบองศานะยกเช็ค โค้งขึ้นไปข้างบน ตัดแค่นี้ก็พอห้ามสับฟันปลานะแต่จะสับฟันปลาได้เลยข้างล่างตรงนี้ถ้าสับเดี๋ยวตุยหาย ข้างบนนี้พี่เอาแบบไหนเอาตั้งมาเลยหรือว่าพอดีพอดี
ตั้งตั้งยังไง
ก็ตั้งขึ้นไปอย่างเงี้ยพี่
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา แล้วก็ตัดออกไปแค่เส้นเดียวพอนะความยาวความยาวเหลือเท่าไหร่สามนิ้ว นะ โน้มไปข้างหน้าสามนิ้วครึ่งใช่ไหม เกือบสี่นิ้วอะ โน้มไปสี่นิ้วครึ่ง มันต้องยาวนะจุดมงกุฎเนี่ยมันถึงจะทิ้งทุยไปถึงบางพีได้นะ ถ้าคุณอะไรตัดตรงนี้สั้นอ่ะมันอยู่แถวพระรามสองไม่ถึงบางพีนะมันมันจะโดด้วยจะชี้ให้ระวังตรงนี้ต้องยาวเยอะๆนะห้านิ้วนะถึงจะทิ้งทุยนะสำคัญมาก แบ่งแสกกลางยกขึ้น แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้า แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปดหมดแล้ว ตัวนี้พี่ให้ผมจัดทรงแบบไปรุ่นเหรอผู้ใหญ่หรือเอาลูกครึ่ง ดาวอังคารกับโลกมงกันเลย
เอาที่อาจารย์คิดว่าออกไปแล้วมั่นใจอะค่ะ
โอเค ก็คือเขาไม่ได้ลงรถโอเคนะ คือนั่งรถไฟฟ้าไปแบบสบายๆแต่นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ไม่มีใครสนใจใครหรอก ตัวคัดเบาๆมีเส้นสั้นเส้นยาวนิดหน่อย นะ ตรงนี้นะก็สโตคัด หรือทำให้บางบริเวณท้ายทอยกับจอน ตรงนี้สับเป็นบาง ถ้าต้องการแข็งๆก็ไม่ต้องสับนะแต่ถ้าอยากต้องการมันซ้อมนิดนึง สไลด์วีขึ้นเอ็นเอ็นออกนิดนึงเทคนิคเอ็นเอ็นออกจะดันตรงๆถ้าตรงๆทุยหายนะเอ็นเอ็นออกสี่ห้าองศา วางวีสี่ห้าองศา เลื่อนไป deep parting deep parting deep point เฉพาะจุดที่มีความหนาทึบ ของเส้นผม ตรงนี้อีกด้านข้างสับได้ บางบาง บางเอาบางเอาบางเอาบาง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  บางบาง ปูมาข้างหน้าพอย เฉพาะจุดซ้ายขวาทำเหมือนกันนะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองยก ไล่ไปเลย สลัดออก สับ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  ข้างบนไม่ต้องสับนะข้างบนผมบางอยู่แล้วนะเราสับไปด้านข้างเพราะว่าผมมันหนาใช่ไหมข้างบนพอแล้วบางกว่านี้ไม่สวยนะมันตะเลิด หนามากเราอาจจะ deep parting หรือ point cutting ก็ได้สุดแล้วแต่นักเรียนช่างนะมาดูครับวิธีทำ deep parting ก็ deep เข้าไป deep parting ไม่ต้องลึกนะถ้าลึกมันจะบางใช่ไหมแล้วก็ deep parting เฉพาะอะไรปลายๆตัวที่มันยังหนาๆมันยังกระเดิดชี้ไปชี้มาแล้วก็พอย พอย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 ไปนะ บางคนขอช่างคนนี้ก็มี ช่างไม่กล้าตัดเลยไม่ได้ไม่ได้กล้าสั่งขนาดนี้ แล้วลูกค้าขอเราก็ต้องกล้า อาจจะตัดสามรอบก็ได้นะตัดถามไปตัดไปอะเพื่อความชัวร์บางทีเรามืออาจจะหนักนะปาเข้าไปนี่ถึงคนผมเลยก็ได้ พอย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  พอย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  พอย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  ตรงนี้มันดูยาวอยู่ อยากเห็นข้างหลังเลี้ยว อ้าวกบมองกระจกนะครับด้านหลัง พี่เห็นไหม
เห็นค่ะ
ปรับผมเป็นวีนะ ดีไหมแล้วก็ความทุยระดับกลางใบหู ความทุย อันนี้ก็เป่าแห้งอยู่บ้านนะพี่ เป่าแห้งอยู่บ้านสบายๆ นะครับ บางแล้ว ตรงนี้หนา ดูด้วยสายตา บริเวณนี้นะตัวคัดนิดนึง ตรงนี้บางแล้วไม่ต้องทำมาทำเทคนิคด้านข้าง ถ้ามันปล่อยมันหนาน่าจะน่าจะอุ้มไง น่าจะบวม แต่โชคดีที่พี่กบข้างหน้าก็เรียวไง รูปไข่ ไข่อะไรพี่
ไข่ปลา
โอเค stroke cut เฉพาะจุด แสดงว่าชอบกินปลา stroke cut เบาๆดึงดูซ้ายขวาว่ามันหนาเท่ากันไหมมันบางเท่ากันไหมเนี่ยนะ ยาวเท่ากันไหมหนาเท่ากันไหมผิวเหมือนกันไหม นะรีบประมวลผลภายในสามวินาทีนะครับรีบตัดรีบทำรีบจบรีบหนี นะ ตัดให้ไวๆอย่าตัดช้ามาดูตรงนี้ที่มันดีดใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้ดีดเป่าแห้งแล้วมันดีดใช่ไหมแล้วก็เกาลงมาเนี่ย นะไม่ชำนาญจะทำ เดี๋ยวงานงอกพลาดอีก เพราะเราทำทุกวันแล้วเนี่ยไม่ว่าจะสายตาสั้นสายตายาวเราก็ทำได้ คนไม่เคยทำอ่ะ พลาดมาแล้วก็แก้ไม่ได้ แต่ช่างใหญ่พร้อมจะแก้ให้ลูกค้าตลอดเวลานะ ทุกทรงทุกหัว นะเกา เกา ให้มัน slope นะ เสร็จแล้วสวยแล้ว ทีนี้เราก็มาใส่แว็กแว็กจัดทรงเลย หนึ่งเม็ดตัวเขียว นวด วันนี้ผมเซ็ตให้แข็งๆนะพี่นะเอาให้อยู่ถึงตีสี่ได้ไหม หรือจะเอาแค่เที่ยงคืนก็พอ เรานี้ก็ได้ตามสบาย ถามเองตอบเอง เขย่าเขย่าเขย่า จะเอาพุ่งไปข้างหน้าหมดเลยพี่หรือจะเอาให้ยุ่งยุ่งยุ่งหน่อย
ไปข้างหน้า
อ๋อชอบไปข้างหน้า เขย่ายัมมี่ยัมมี่ จำขยำ ผมทรงนี้ไม่ต้องไดนะเอาแห้งก็จัดทรงได้เลยเอาแว็กมาขย้ำขย้ำก็ออกเลยจากบ้านได้เลย ส่วนข้างหน้าเนี่ยดึงดึงดึงมือที่ติดแว็กนะกดกดกดลงใช่ไหมถ้าเราไม่กดมันจะโก่งตัวใช่ไหมมันจะโก่งตัวเหมือนกันศาสตร์พยายามกดลงไปดึงลงลูบลงกดดึงดึงลงลูบ นะ ดึงดึงมา ดึงมา ประมาณนี้ป่ะพี่ ลูกประมาณนี้นะ
ได้
ง่ายๆข้างหลังก็ดันขึ้นมันทุย ดันขึ้นมันทุยกำก็กำดันก็ดันถ้าบางมากอาจจะดีช่วยหรือว่าดัดก็ได้นะ ดัดเฉพาะข้างหลังก็ได้เป็นตัวเป็น curve เป็นลอน ก็ได้นะ สีผมพี่กบก็ สวยอยู่แล้วแต่ต้องไปทำใหม่มีคนรอทำอยู่ใช่ไหม
ใช่
มี
มีลูก
มีลูกน้องอยู่
ลูกน้องอยู่ซื้อสีมาแล้ว
มีลูกน้องหนังสือมาแล้วเดี๋ยวขย้ำขย้ำก็ได้ส่งนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณกบบางพีที่อนุญาตช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอสอนผมก็ขอให้พี่กบเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนอนหลับก็ขอให้ได้เงินล้าน นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินล้าน ล้านล้านล้าน ขนอ่อนตรงไหนมีก็ตัดออกให้หมดอย่าให้เหลือเดี๋ยวจะตัดผม กับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ หาไม่ยากนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตูสี่นะเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือ ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะ YouTube นะครับบอกต่อๆกันด้วยเดี๋ยวจะตัดผมก็ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะ บางท่านก็บอกว่าอยากมาเป็นนางแบบช่างใหญ่จังเลย คุณต้องหัวทุยแล้วก็หน้าตาดีนะได้ค่าตัวแน่นอน แล้วตัดฟรีด้วย อันนี้ลูกค้าจริงๆนะที่ช่างใหญ่ขออนุญาตถ่ายคลิป ไม่ใช่นางแบบนะเนี่ยตัดฟรีแล้วเสียตังค์บอกพี่น้องประชาชนเลยครับ
<laughs> เสียตังค่ะ
อืมเสียตังค์ก็ข้างหลังอ๋อดูดูการจัดทรงเป็นไงบ้างทุยไหม
อืมทุยค่ะอาจารย์
ทุยนะชัดเจนนะ
ค่ะ ชอบ
ทำไมถึงอยากมาตัดผมช่างใหญ่ครับพี่
ช่างใหญ่ตัดผมสวย แล้วก็ถูกใจ
ครับคุณไม่กลัวแพงนะครับช่างใหญ่ตัดผมแพงนะ
ไม่กลัวค่ะถ้า ถ้าสวยคือชอบมั่นใจ
ครับตกลงเงินตัวเองหรือคนอื่นคนอื่น
เงิน
ที่มาจ่ายค่า
โบนัสโบนัสพิเศษค่ะ ประจำปี
ใครจ่ายมา
นาย
อ๋อนายให้มาก็เลยมาเสริมสวยให้ตัวเองซะเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดาก็ขอให้พี่กบเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะวันนี้ลาไปก่อนฝากไว้ก็แชร์ด้วยขอบคุณครับพี่
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
บ๊ายบายบ๊ายบาย